สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยระบบใหม่ในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นระบบ Talent Blossoming หรือในไทยก็จะเรียกกันว่าจุตินะครับ ซึ่งระบบนี้จะเปิดโอกาสให้เราสามารถพัฒนาตัวละครที่มีอยู่เดิมให้เก่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มค่า stat ต่างๆ หรือเพิ่ม skill ใหม่ๆ นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลอง ดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะดูยังไงว่ามีตัวละครตัวไหนเนี่ยที่ได้จุติบ้าง นะครับ ก็เข้ามาที่เมนูปาร์ตี้นะฮะ กดตัวรูปต้นไม้นะครับ จะเห็นว่า ตัวละครที่ สีเนี่ยไม่ไม่มืดนะครับ ก็คือเป็นตัวละครที่ได้ระบบจุติ อันนี้ผมจะเปิดตัว Dragon Lord นะครับ พอเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นเป็นแผนภูมิขนาดใหญ่เลย นะครับ ซึ่งเราสามารถพัฒนาตัวละครของเราเนี่ยได้ไปตามจุดต่างๆที่เราต้องการ อย่างยกตัวอย่างปุ๊บผมคลิกอันนี้ก็คือตรงนี้จะเพิ่ม เอ็ม พี หนึ่ง หน่วย ถ้าคลิกอันนี้ก็จะเพิ่ม เอช พี ห้า หน่วย นะครับ แล้วก็อันนี้จะเพิ่มความแรงของ เวทนะครับ ที่เป็นเวทไฟเพิ่ม ศูนย์จุดห้า จริงๆอาจจะดูน้อยนะครับ แต่จริงๆไม่น้อย เดี๋ยวผมจะลองกด ตัว จุติให้ดูนะครับ อันนี้ผมจุติเนี่ย พอกดเข้าไปปุ๊บ ระบบก็จะขึ้นว่าอันนี้จะใช้กิ่งไม้สีรุ้งนะครับ สองหน่วย แต่เรามีอยู่ เจ็ดสิบเอ็ด อัน แล้วก็ใช้เงิน สองร้อย อ่ะ สมมติเราลองจุติดูนะครับ โอเค เราจุติตัว เอ็ม พี Node นะครับ ทีนี้ ถ้าเรากด Detail ในแต่ละ node เนี่ย มันยังมี เลเวล อีก เป็น เลเวล ย่อย อันนี้ current level ก็คืออยู่ที่หนึ่ง มันมีถึง สิบ เลเวล เพราะฉะนั้นจริงๆ node หนึ่งเนี่ย ไม่ใช่เพิ่ม เอ็ม พี หนึ่ง แต่เพิ่ม เอ็ม พี สิบห้า ทีนี้เราจะอัปเกรดไอตัว node ยังไงนะครับ ก็จะมีปุ่มอัปเกรดตรงนี้ จะเห็นว่าจะใช้เป็นไอเทมที่เป็นดอกไม้จิ๋วตรงนี้แทน ตอนนี้ผมมีอยู่ สี่ร้อย ผมจะใช้ไป สิบห้า หน่วย อัปเกรดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตัวเลเวลตรงนี้จะเป็นเลเวลสองละ แทนที่จะเพิ่มหนึ่งหน่วยนะครับ ก็จะเพิ่มเป็นสองหน่วย current level ก็จะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย node เล็กๆต่างๆนะครับ ก็จะสามารถอัพไปได้อีก นะครับ ซึ่งตัว ดอกไม้จิ๋วเนี่ย เราจะสามารถเก็บได้สูงสุดก็คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วการได้ดอกไม้จิ๋ว นะครับ ก็คือจะต้องมีการลงด่าน ที่ใช้ stamina นะครับ ถึงจะออกกับอีกอันหนึ่งก็คือเข้า daily ตรงนี้ นะครับ จะมีด่านของดอกไม้จิ๋ว ถ้าเกิดสมมุติว่า คนที่ไม่ได้ซื้อพาสปอร์ตก็จะได้วันละ สองร้อย ดอก ถ้าซื้อพาสปอร์ตก็จะเป็น สี่ร้อย ดอกนะครับ ส่วนถ้าลงด่านเนี่ย หนึ่ง stamina จะได้หนึ่งดอกไม้จิ๋ว เราก็จะมีอีกไอเทมหนึ่งนะครับ ในการเพิ่มดอกไม้จิ๋ว ผมไม่แน่ใจใน shop จะมีไหม จะเป็นคัมภีร์ดอกไม้จิ๋วนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็เลือกใช้ได้ อ่า shop ยังไม่มีนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วพวกกิ่งไม้หรือว่าเมื่อสักครู่อะครับ เราจะไปหาจากไหน นี่ครับ มันจะมีด่าน ที่เก็บของนะครับ ซึ่งด่านตรงนี้จะมี stage ทั้งหมดหรือด่านทั้งหมดเนี่ย สี่สิบ ชั้นนะครับ ซึ่ง พอเราเคลียร์แต่ละชั้นนะครับ เราก็จะได้ของนะครับ อันนี้ผมเคลียร์ชั้นเก้าแล้วก็จะไม่ได้ของอีกแล้ว นะครับ แต่ชั้นต่อไปที่ผมจะเล่นได้คือชั้นสิบ ถ้าผม ผ่านด่านนี้นะครับ ก็จะได้เพชรได้ gem นะครับ เราก็จะได้กิ่งไม้นะครับ สีรุ้งสีทองสีเงิน ดอกไม้สีรุ้งสีทองสีเงิน นะครับ ซึ่ง แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราเก็บทั้งหมดแล้วเนี่ย แล้วเราจะฟาร์มได้จากไหนอีก จริงๆด่านตัวเนี้ยจะ reset ทุกเดือน ทุกวันที่หนึ่งของเดือน นั่นหมายความว่าพอถึงเดือนหน้าด่านก็จะ reset ให้เราได้เล่นใหม่ นะครับ เพียงแต่ว่าการ reset เนี่ยเขาจะถอยไปห้าด่าน สมมติยกตัวอย่างตอนนี้ผม complete อยู่ด่านเก้า ถ้าวันที่หนึ่งเดือนหน้าปุ๊บด่านเก้า แปด เจ็ด หก ห้า ก็จะถูกปลดล็อก กลายเป็นยังไม่ผ่าน ผมต้องเล่นใหม่ตั้งแต่ด่านห้า หก เจ็ด แปด เก้าใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับ เอ้า แล้วด่านหนึ่ง สอง สาม สี่ล่ะ อันนี้เกมจะ reset เหมือนกัน แล้วจะถือว่าผ่านเลย เราจะได้ของที่ ด่านนั้นๆให้นะฮะ ก็คือได้ของเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาเล่นด่านหนึ่งถึงสี่ใหม่ เดี๋ยวผมจะเล่นด่านที่สิบให้ดูนะครับ เพื่อจะได้ reward แล้วก็เอาไปอัพตัว Dragon Lord เมื่อกี้ ในส่วนของด่านที่เป็นตัวนี้นะครับ จะไม่ใช้ stamina นะครับ เล่นแพ้ก็ไม่เป็นไร หรือถึงแพ้ปัจจุบันด้วยเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ถ้าเราแพ้ด่านที่ใช้ stamina ก็จะไม่เสีย stamina นะครับ แล้ว ข้อสำคัญเนี่ยก็คือเนื่องจากทรัพยากรตัวจุติเนี่ยมันจะมีค่อนข้างจำกัด ฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือก ว่าเราจะอัพตัวละครตัวไหนดีเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่า เดือนนึงเนี่ยสมมุติเราจะอัพตัว S เนี่ยอาจจะอัพได้แค่ตัวสองตัวเท่านั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามเลือกว่าเออตัวไหนที่ น่าอัพ ตัวระบบจุติเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอันดับสอง โอเคผ่านแล้วนะครับ ที่สำคัญเนี่ยด่านของตัว ด่านที่เป็นด่านจุติเนี่ยจะไม่มี mission นะครับ ไม่ต้องไปสนใจเราจะตายกี่ตัวก็ไม่เป็นไร หรือจะจบในกี่ turn ก็ไม่เป็นไร เห็นไหมครับ ก็จะได้ของ ต่างๆอ่ะทีนี้เราลองเอาไปอัพตัว Dragon Lord ดูนะครับ โดยความยากเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จะเห็นว่าอย่างด่านที่หนึ่งเนี่ยใช้ ซี พี ห้าร้อย ไปถึงแค่ด่านสิบเอ็ดก็ใช้ ซี พี หมื่นเจ็ดพัน ละ เดี๋ยวผมจะไปอัพตัว Dragon Lord นะครับ โอเค อ่ะเราเวลาเราอัพนะครับ เราไม่ต้องอัพทีละ node นะครับ สมมุติผมต้องการใช้ skill นี้ อ่ะเห็นไหมฮะ มันต้องใช้ดอกไม้รุ้งสี่ดอก ใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย อ่ะผมอัพเลยนี่ฮะ กดเข้ามา ใช้กิ่งไม้ หกสิบสอง กิ่งเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกคือเดือนหนึ่งมันจะมีทรัพยากรที่จำกัด เมื่อกี้เราเล่นไปถึงด่านที่สิบ ซึ่งจริงๆ เท่าที่ผมดูข้อมูลเนี่ย ประมาณด่าน ยี่สิบ ก็ค่อนข้างลำบากแล้ว แล้วยิ่งด่านยิ่งสูงนะฮะ วัตถุดิบก็ค่อยๆยิ่งน้อยลงเรื่อยๆ ไม่ใช่เพิ่มขึ้น งั้น การเลือกตัวละครในการอัพเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญ อันนี้ผมตั้งใจจะอัพ Dragon Lord อยู่แล้ว นี่ครับ จะเห็นว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องเสียเวลาอัพทีละ node เราเลือก node ปลายทางแล้วก็กดอัพนะครับ ตัวระบบก็จะคำนวณของที่ต้องใช้ทั้งหมดนะครับ เราก็เราก็สามารถกดอัพไปตรงท่า skill ได้เลย นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้ท่า skill เนี่ยเลเวลหนึ่งนะครับ จะเป็นสีส้มก็คือมันอัพเพิ่มไม่ได้ แต่ถ้าเป็น node ย่อยๆเนี่ยเราจะอัพเพิ่มได้หมด อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองเอา Dragon Lord เนี่ยไปใช้ดูว่าท่าใหม่เขาเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ Dark Pillar เห็นไหมฮะ นี่ครับ เราไม่จำเป็นต้องล็อกตัวละครด้วย จะเอาอยู่มุมนี้ หรือจะเอามุมนี้ หรือจะเอามุมนี้ โดยปกติเนี่ยท่าส่วนใหญ่ก็คือเราจะต้องให้ตัวละครที่เราจะ ใช้ท่าเนี่ยต้องอยู่ตรงกลางช่อง แต่อันนี้มันไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลาง จะอยู่ตรงไหนก็ได้ นะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ดูนะฮะ ห้าร้อยหกสิบสี่เลยนะครับ ทั้งที่ ยังไม่ได้อัพ skill ขึ้นไปบวกหนึ่งบวกสองเลย ครับผมก็อันนี้เป็นระบบ ตัวจุติคร่าวๆนะครับ